ล้างหน้าทาแป้งไป งามไป
มา
แล้วไป
มา
คันแล้วแล้วไปเฝ้าหีบปิ้งปลาให้แหน่เด้อ
อิหยังก่อน
ไปปิ้งปลาให้แหน่เด้อ ดังไฟแล้ว
เออ
ได้ยินบ่นี่ แล้วแล้วไปปิ้งปลาให้แหน่เด้อ
เออ
ดังไฟแล้ว
เออ
พุ้นน่ะ อยู่เตาเด้อ เฮ็ดหยัง หยอดตา หนาวบ่ หนาวบ่
หนาวนะ
หนาวคือบ่นุ่งเสื้อหนาว
ว่าสิตบผ้าห่มผืนนั้นมา เดี๋ยวมาแช่น้ำ
ผ้าห่มเดี๋ยวเอาไปซักคราวเดียวมันก็แห้ง ไป เราไปปิ้งปลา